ที่ผาใหญ่
เหมือนมันเป็นรูอะไรสักอย่าง นี่คือผลงานของฉัน
ไหมอันเนี้ยมันเบนแป๊บเลย เราไม่งามมาก
ไหนแดงแป๊บแป๋
ไหม้หมดเลย ไหม้หมดเลย อันนี้ดีหน่อย
อันนี้เทีย อันนี้เจียนี่
อะไรนะ
เจียช็อกโกแลตอันเนี้ยเจียช็อกโกแลต ฮ่ามีเฮทาอยู่บอยสวัสดี พี่ปุ้ยเหรอพี่เฮ
อร่อยก็
มา สู้ก็ปี จะเริ่ม
อืมอร่อย
อร่อยแน่นอน
แป้งมันว่าไข่ห่ากว่ามัน
มันล้ำกะ
มันแน่อยู่แล้วไอ้ค่ะ
มันจิ้มอาหารฝรั่ง
มันเป็นไฮโซมเนาะ